สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ยายจะมาดูหลาน มาดูน้องปอมแข่งบาสเกตบอล แต่ว่าเวลาเลื่อนเลื่อนขึ้นไม่ใช่เลื่อนลง ยายกับตาเลยมาไม่ทันเลย น้องน้องปอมแข่งเสร็จแล้วนะคะ เออแล้วน้องบอกว่า
สนามสาม
น้องบอกว่าชนะแล้วจะได้แข่งต่ออีกพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะต้องมาเกาะติดสนามให้ทันเลยนะคะ จะต้องมาดูน้องปอมแข่ง ให้ได้แน่ๆเลยนะสำหรับพรุ่งนี้ แต่วันนี้มาดู มาดูทีมอื่นก่อนนะคะ ดูทีมอื่นไปพลางๆก่อน โอ้นี่น้องปอมนะคะแค่ได้ยินว่าได้แข่งแล้ว แล้วก็ได้ชนะด้วยจะต่อพรุ่งนี้ยายก็ดีใจละปลื้มใจแล้วนะคะ ยังไงก็ต้องมาดูให้ทันให้ได้นะคะพรุ่งนี้ โอ้โห อย่างน้อยมาถึงแล้วขอสักคลิปหนึ่งค่ะ เอาไปไว้เป็นความทรงจำดีๆนะคะ อันนี้ก็มีนะคะเนี่ย สนามนี้ก็มีกำลังแข่งเหมือนกันว้าวโอ้โหดูทางนี้ อันนี้เป็นเด็กๆกำลังแข่งนะทางนี้
ยิงสามเด็กพี่ยิงสามเพียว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 
ว้าวโอ้โหยายก็เชียร์เก่งจังเลย เก่งจังเลยมายืนเฮี้ยงร้าน ขอดูชัดๆหน่อย ว้าว โอ้โหก็เกาะติดขอบสนามนะคะ นี่โอ้โหตอนนี้คุณลุงไปไหนก็ไม่รู้
ไงพี่ฉายาเจ้าของร้านไม่อยู่ชื่อร้านอ่ะตรงนี้แหละเขาไม่ขายเลยของ
โอ้อ่า
เย้เย้
นี่
สนามที่สามครับลงสนามประชาชนชายครับ
โอ้โห
บิ๊กจุ๊บโฮปช็อปโรงเรียนเจมส์ขอและและทีม เอ นะครับนักกีฬามาส่งรายชื่อด้วยครับ สนามที่สามนะครับประชาชนชาย บีคุก ฮุกช็อตวันดีเจของและและ
โหนี่
บี เอ็น เอส เอ นะครับนักกีฬามาส่งรายชื่อด้วยครับ
ว้าว เก่ง ก็มีคนเก่งเยอะเนาะ เยาวชนคนรุ่นใหม่นี้เขาเก่ง เก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยขนาดยายมาดู เด็กๆ เอ่อ คนอื่นๆแข่งก็ยังตื่นเต้นนี่ถ้าได้ดูหลานแข่งคงจะตื่นเต้นกว่านี้นะ
สนามที่สองค่ะสนามที่สองคู่ต่อไปนะคะเป็นคู่ประถมชาย ทีมการท่องเที่ยวพบกรมทางหลวงเชิญเตรียมตัวเข้าสนามได้เลยค่ะ สนามที่สองค่ะคู่ต่อไปประถม
เดี๋ยวเราก็ดูอีกนะคะเขา
ชาย ทีมการท่องเที่ยวพบกรมทางหลวงเชิญเตรียมตัวเข้าสนามได้เลยค่ะ
พัก
เก่งนะมึงจะพี่จะร้องก่อนไปเชียร์ข้างสนามเขาบอกว่าไม่อยากขับทำทีมศาสตร์เดี๋ยวพี่พูดอย่างนี้นะ ย้อนใส่ได้วะ ไปอีก
น้องปอมนะครับ น้องปอมนะครับ มาเก็บบรรยากาศการแข่งขันบาสเกตบอลนะคะ ชื่อ รู้แต่ว่าสามคูณสามจะเป็นแชมเปี้ยนคลับหรือยังไงนี้ยายก็ไม่แน่ใจนะคะ คุณลุงก็ยืนเกาะติดขอบสนามนะคะ ว้าว เก่งเนาะ โอ้โห ยายก็แอบถ่ายแอบส่องดูแต่ร้านนี่แหล้ว จบเกมแล้วนะคะสำหรับทีมนี้ ตอนนี้ก็ แข่งพร้อมกันอยู่หลายสนามนะคะ สนามเมื่อสักครู่นี้ก็กำลังมีอีกทีมหนึ่งลงสนามแล้วนะคะ แล้วก็มีสนามตรงกลางที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังมีสนามหนึ่งอีก เพราะว่ามี ที่อยู่ตรงนี้ก็คือมีสนามอยู่สามสนามนะคะ อยู่ติดกันต่อเนื่องนี้มีอยู่สามสนามเลยนะคะ โอ้ อลังการเหมือนกันนะเนี่ย เป็นการแข่งขันที่ใหญ่ พอสมควรเลยนะคะ ในจอมัวมัว อืม เพราะว่า ความสูงนี่ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบเหมือนกันนะกับกีฬาบาสเกตบอลนะคะ แต่ว่า คนที่ไม่สูงมากถ้าเขาชูตเก่งมันก็ ก็ได้เหมือนกันนะคะก็ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ เห็นไหม โอ้โห ชูตลูกไกลซะด้วยคนคนตัวก็สูงอยู่นะแค่แต่เขาผอมๆ เออ คุณตาก็ มาเชียร์หลาน จะมาไม่ทันวันนี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีหนึ่งนะคะ